ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ อ่า ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ใน วันนี้นะครับ เราก็มีประเด็นทั้งสิ้นที่เสร็จสิ้นนะครับ ห้า หัวข้อด้วยกัน แล้วก็ยังมีหัวข้อที่ต้องติดติดตามเนี่ย อีก อีก สองหัวข้อด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดู ในส่วนของหัวข้อแรกเลยนะครับ หัวข้อแรกนะครับ เป็นหัวข้อในส่วนของการประสานงานเรื่องการส่งสินค้าคืนฟินนะครับ ผมได้ส่งตัวสรุปสินค้านะครับ ฟินให้กับพี่ก๊อฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูหัวข้อที่สองนะครับ เป็นการตรวจสอบสินค้า คงเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Viva ไม่ว่าจะเป็น Mark ไม่ว่าจะเป็น บี บี นะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ ตัวแรกเรามาดู Viva กันก่อนนะครับ Viva นะครับ เรารับสินค้าทั้งสิ้นมาทั้งหมด สองพันเก้าร้อย ยี่สิบ ชิ้นนะครับ เราขายตั้งแต่เริ่มโครงการมาขายได้ สองร้อยสามสิบเก้า นะครับ ขายเครดิตได้ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ ซึ่งจะออกสินค้าวันนี้นะครับแล้วก็ขายให้กับหุ้นส่วนว่าจะเป็นคุณน็อตคุณก้องเราขายแล้วปล่อยสินค้าไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้น แล้วก็เราทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอล หรือว่าจะทำสื่อต่างๆ เราเบิกไปทั้งหมด หกสิบ ชิ้น จึงขอแจ้งผลว่าตอนนี้เรามีสินค้าคงเหลือในระบบนะครับ ของ Viva อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ชิ้นนะครับ นี่คือภาพรวมของตัว Viva นะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของตัว Magna เหมือนกัน Magna เรารับสินค้าเข้ามา ทั้งหมด สองพันหกสิบ ชิ้นนะครับ เรามีการขายทั้งสิ้น สามสิบสอง ชิ้นนะทำการตลาดทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้น ส่วนในการตลาดเนี่ยเรามีการส่งคืนเข้ามาอีก สิบห้า กล่องนะครับ เรามีสินค้าคงเหลือในสต็อกของเราณปัจจุบันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ชิ้นนะครับ ส่วน บี บี นะครับ บี บี ไม่มีการขายนะครับ มีการรับเข้ามานะครับ สองล็อตด้วยกันก็คือล็อตแรก สิบห้า ล็อตที่สอง ห้าร้อย เป็น ห้าร้อยสิบห้า กล่องนะครับ นี่คือภาพรวมของสินค้าไม่ว่าจะเป็นสแตมเซลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวมาร์กหน้า แล้วก็ในส่วนของตัว บี บี ประจำสัปดาห์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นหัวข้อที่สาม การตรวจสอบเงินเดือนนะครับ ประจำเดือน พฤศจิกายนนะครับ ส่งไฟล์ YouTube และก็ได้ประชุมร่วมกับทาง เอ็ม ดี แล้วก็ฝ่าย เอช อาร์ เรียบร้อยแล้วนะครับ หัวข้อที่สี่นะครับเป็นการตรวจสอบ Statement นะครับ โดยน้องนัทนะครับได้ประสานงานร่วมกับพี่ปุ้ยนะครับในเรื่องของ Statement บริษัทนะครับของปี ห้าเจ็ด นะครับ ตอนนี้น้องนัทตรวจในเดือนเมษาถึงเดือนตุลานะครับ ก็ยังมี งานที่ยังค้างอยู่ในส่วนของมกรากุมภาแล้วก็ในเดือนปัจจุบันก็คือเดือนพฤศจิกาก็จะมีการตรวจในรอบเดือนถัดไปนะครับ หัวข้อสุดท้ายครับเป็นการบันทึกลับนะครับกำลังดำเนินการน่าจะเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือการบันทึกรับโทรศัพท์นะครับ เพื่อการตรวจสอบแล้วก็ เพื่อเป็นการหลักฐานในการรับสินค้ารับเป็น asset นะครับในของฝ่ายบัญชีอีกทีหนึ่งนะครับเขากำลังดำเนินการอยู่นะครับ หัวข้อที่ยังค้างอยู่ก็อย่างที่แจ้งนะครับเป็นการตรวจสอบ statement บริษัท แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะมีการตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับประจำเดือนธันวาคมนะครับรอบใหม่นะครับ ของบริษัทเรานะครับในรอบสัปดาห์หน้านะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับงาน ต่างๆของหน่วยงานตรวจสอบภายในประจำ week ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับขอจบรายงาน Weekly Report เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ